โอเคครับ เดี๋ยว ตะกี้เราเรียนเรื่องตัว section ต่างๆของตัว Robot Framework นะครับ แล้วก็มีการ set up Visual Code นะครับ ให้สามารถเราเขียน robot แล้วก็ให้มันไฮไลท์เป็นสี เราจะได้ดูแล้วก็เขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมจะพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องของตัว Selenium ครับ แล้วก็ Web Driver นะครับ อย่างที่ทุกคนจำกันได้นะครับว่าตัว Selenium เนี่ยมันก็คือ library ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอามันเข้ามาใช้นะครับ ทีนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ Web Driver นะครับว่า Web Driver มันคืออะไรนะ ก็ จะเอาตามชื่อมันเลย นะ Web Driver หรือว่า Web Driver เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าหลักๆที่เราจะใช้เรียนกันเนี่ย เราก็จะพูดกันถึงเรื่องตัว Web Driver ของ Chrome นะครับ ซึ่งผมจะเรียกมันว่า Chrome Driver แล้วกันนะครับ ทีนี้ ตัว Web Driver เนี่ย หลักๆก็จะคล้ายๆชื่อมันเลยนะครับ Driver เนี่ยมันหมายถึงคนขับถูกไหม ส่วนเว็บมันก็คือตัวเว็บนะ Web Driver เนี่ย คือ ถ้าเรามองงี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าเราใช้ Robot Framework นะครับ ในการเขียน Automate กับเว็บไซต์คู่กับ Selenium นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆนะ Selenium อ่ะ มันคุยกับ เว็บ ตรงๆไม่ได้นะอย่างเช่น อันนี้ผมยกตัวอย่างเบราว์เซอร์หลายๆแบบนะครับ เช่น Chrome Firefox Safari Microsoft Edge นะครับ หรือว่า Microsoft Internet Explorer ก็แล้วแต่นะคือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่สามารถ เรียกว่าอะไรดี ขับเคลื่อนเว็บให้มันคลิก ให้มัน scroll ให้มัน input text ต่างๆ ได้เนี่ย จริงๆ มันคือคุณสมบัติของ Web Driver ซึ่งในเบราว์เซอร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมี Web Driver ที่ทำมาเฉพาะทางของมันนะ Chrome ก็จะมี Chrome Driver นะ Firefox ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Gecko Web Driver นะครับ ตัว Safari ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Safari Web Driver นะ ตัว Edge ก็จะมี Edge Web Driver IE ก็มี IE Web Driver นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็ทำงานแตกต่างกันไป ทีเนี้ย Selenium เนี่ย มันเปรียบเสมือน เหมือนตัวกลางนะ ก็คือเวลาเราเขียนโค้ดของ robot แล้วก็ใช้ Selenium เนี่ย ไม่ว่าเราจะ ต้องการให้มันใช้กับเบราว์เซอร์แบบไหนเนี่ย เราก็เขียนโค้ดเหมือนเดิมเสมอนะเช่นสมมุติเราบอกว่าการคลิกปุ่มปุ่มหนึ่งเราจะใช้คำสั่ง click button ใน Selenium นะ Selenium เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวที่เดี๋ยวมันจะไปจัดการเอาเองนะว่าถ้าเกิด สุดท้ายแล้วเราต้องการทำบน Chrome เนี่ยเราสั่ง click button เนี่ยมันควรจะไปบอก Chrome Driver ว่าอะไรนะซึ่งถ้าเราใช้บน Firefox มันก็อาจจะต้องบอกในอีกรูปแบบหนึ่ง ไปกับ Firefox แต่เราไม่จำเป็นต้องสนใจ เพราะว่าตัว Selenium มันจัดการให้เราเองนะครับ นั่นเป็นหน้าที่ของตัว Selenium นะครับ แล้วก็นั่นเป็นที่มาของ Chrome Driver นะ ถ้าเรามีแต่ Selenium แต่เราไม่มี Chrome Driver เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะทำ Automate บน Chrome ได้นะครับ เราไม่สามารถบอก Chrome ให้คลิก Element ให้ Input Text อะไรได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาว่าถึงการ install ตัว Selenium ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากโหมด Presentation นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะกลับไปที่ตัว Command Line นะ การลง Selenium เนี่ย เราก็จะใช้คำสั่ง pip เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนที่เราลงตัว Robot Framework นะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้คำสั่ง pip นะครับ install นะครับ ทีนี้เราจะพิมพ์ว่า Robot Framework นะครับขีด Selenium Library นะครับแบบนี้ติดกันเลยนะครับ Selenium Library แล้วก็ enter นะครับ ทีนี้มันก็จะทำการ Download ทุกอย่างมาให้เรานะครับ เราก็แค่รอ แล้วก็เราสังเกตว่ามันก็จะขึ้นว่า successfully install นะครับ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ คือเช็คว่ามัน install แล้วจริงหรือเปล่า โดยการใช้คำสั่ง pip list เพื่อดูสิ่งที่เรา install นะครับ เราจะเห็นว่าของเดิมเรามี Robot Framework ถูกไหมฮะ ตอนนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Robot Framework Selenium Library นะครับ ทีนี้พอเรา install ตัว Selenium เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถเอามันมาใช้ได้นะครับ ทีนี้ผมจะกลับไปที่ไฟล์ first robot robot ที่เราทำกันไว้นะ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะได้ใช้ section ที่ชื่อ setting นะครับ ซึ่ง section ที่ชื่อ setting เนี่ยหลักๆ มันก็คือเอาอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับ ว่ามันเอาไว้ import ตัวไฟล์ข้างนอกหรือว่า library ต่างๆ มานะครับ ทีนี้ตอนนี้เราทำการ install ตัว Selenium Library ละ แต่ว่าในไฟล์นี้เรายังไม่ได้เรียกมันมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรารันไฟล์นี้เราจะยังไม่สามารถใช้คำสั่งของ Selenium ได้ วิธีที่เราจะเอาให้ไฟล์ไฟล์นี้รู้จักกับ Selenium นะครับ ก็คือเราต้องพิมพ์เข้าไปใน section ที่ชื่อ setting นะครับ โดยพิมพ์ว่า library นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คือการแท็บนะครับทีก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Selenium นะครับ แล้วก็ library แบบนี้นะครับ โอเค เท่านี้ไฟล์นี้ก็จะสามารถใช้คำสั่ง Selenium ได้นะครับ ทีนี้เพื่อความง่ายนะครับ ผมจะทำให้ test case เหลือแค่ test case เดียวนะครับ เพื่อเมื่อกี้เราสาธิตโดยการเพิ่ม test case เป็น2 test case นะ ผมจะลบ test case ไป test case หนึ่งนะครับ แล้วก็ hello ที่เราใช้เป็นตัวอย่างของ keyword ผมจะไม่ใช้แล้วนะครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งใน Selenium นะครับ ตอนนี้ทุกคนพิมพ์ตามก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเราจะรู้ได้ไงว่า Selenium มีคำสั่งอะไรให้เราใช้บ้างนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนพิมพ์ตามก่อน ก็คือผมพิมพ์ว่า open browser นะครับ แล้วก็ tab นะครับ http://www.google.com นะครับ แล้วก็แท็บอีกทีนะครับนี่จะแท็บอีกทีหรือแท็บกี่ทีก็ได้นะครับเป็นแท็บ แล้วก็พิมพ์ว่า browser นะครับ เท่ากับ Chrome แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ save ไฟล์ โอเค Open กับ browser เป็นเว้นวรรคนะครับ เป็น space ธรรมดา ส่วนตรงระหว่างคำว่า Open browser กับ http www Google เนี่ยนะครับ เป็นแท็บนะครับ ตรงนี้เป็นแท็บ แล้วก็ระหว่าง google.com กับ browser เท่ากับ Chrome ก็เป็นแท็บนะครับ โอเค ทีนี้ผมเซฟไฟล์ first robot.robot นะครับ แล้วผมกลับไปที่ command line นะครับ เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอนะครับ ทีนี้ผมยังอยู่ในโฟลเดอร์ ep01 อยู่นะ ผมก็พิมพ์ว่า robot นะครับ จะลองรันไฟล์ดู ผมก็ first robot นะครับ first underscore robot robot ครับ กด enter นะครับ มันก็จะมีการ ถามอะไรเล็กน้อยที่เกี่ยวกับ Windows Defender นะครับ ก็กด allow access ไป นะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่า มันจะขึ้นเป็น error นะครับ คือมันจะบอกว่า web driver exception message Chrome driver execute cannot in path อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าแปลง่ายๆ ก็คือมันแปลว่ามันหา Chrome driver ไม่เจอนั่นเองนะทีนี้สิ่งที่เราทำไปเนี่ย ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้จากตัวภาษามันนะ ว่าเราพยายาม สั่งเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้ไปที่เว็บ www.google.com นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ใช้เบราว์เซอร์เป็น Chrome ซึ่งตรงนี้จริงๆมันเปลี่ยนเป็น Firefox เป็นอย่างอื่นได้นะ แต่ว่าผมจะใช้เป็นเบราว์เซอร์เท่ากับ Chrome แต่ตอนนี้มันเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันติดว่ามันหา Chrome Driver ไม่เจอนะครับ วิธีที่ เราจะทำให้มันใช้งานได้เนี่ย มันก็เลยเป็น step ที่ 4 ในตัวนี้นะครับ ก็คือการ install Web Driver นั่นเอง หรือว่า Chrome Driver นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Google ก่อนนะครับ ทีนี้ก็search ว่า download Chrome Driver นะครับ เสร็จแล้วก็มันจะมีชื่อเว็บนะครับ ชื่อ chromedriver.chromium.org นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ให้พยายาม Download Chrome เวอร์ชันล่าสุดนะ Chrome Driver เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อย่างอันนี้มันตอนที่ผมทำคลิปนี้มันเป็นเวอร์ชัน88 นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปในเวอร์ชัน88 นะครับ แล้วทีนี้พยายามเลือกให้ตรงกับตัวเองนะครับ ถ้าใครใช้ Windows นะครับ ให้เลือกเป็น Win 32 ใครใช้ Mac นะครับ ให้เลือกเป็น Mac 64 ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ผม Download มาแล้วนะครับ ก็อยู่ในโฟลเดอร์ Download ของผมนะครับ ชื่อ Chrome Driver Win 32 มันจะได้ออกมาเป็น zip ไฟล์นะครับ ให้เราแตก zip ไฟล์ออกมานะครับ อันนี้ ผม extract ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าให้แตกไฟล์ โอเค ผมจะได้ไฟล์ออกมาไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อไฟล์ chrome driver.exe ทีเนี้ย พอเรามีไฟล์เนี้ยเราจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการ set path นะครับ เป็นเหมือนการบอกระบบของเราให้รู้ว่า Chrome Driver ของฉันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะ ไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่ง ผมจะทำโดยการผมจะไปที่ drive C นะครับ แล้วสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จริงๆจะเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะตัว Chrome Driver เนี่ย แต่ผมมักจะเอามันไว้ใน drive C แล้วผมตั้งชื่อมันว่า Chrome Driver นะ ชื่อโฟลเดอร์ก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ ผมตั้งให้มันเข้าใจง่ายๆ ชื่อ Chrome Driver แล้วผมก็ทำการ copy ไฟล์ .exe นะครับ ที่ได้จากการแตกไฟล์ zip ที่เรา Download มาเนี่ย เอาไปไว้ใน drive C Chrome Driver นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใน C/Chrome Driver ของผมเนี่ย มันจะมีไฟล์ chrome driver .exe อยู่ ทีนี้ผมก็จะไปเซตสิ่งที่เรียกว่าทำการ set path นะครับ เพื่อบอก System ของเราเนี่ยให้รู้ว่า Chrome Driver อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเรารัน robot เนี่ยมันจะได้รู้ว่ามันควรจะต้องไปหา Chrome Driver ที่ไหนนะครับ วิธีก็คือให้เราไปกดปุ่ม Start นะครับ พิมพ์ว่า env นะครับ มันจะมีตัวเมนูที่ชื่อ edit the system environment variable ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่นี่นะครับ หลังจากนั้นมันจะเปิดหน้าต่าง system property ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่ environment variable หลังจากนั้นให้เราดูนะครับ มันจะมี2 section คือ section ข้างบนนะครับ user variable for user กับ system variable นะครับ ให้เลือกไปที่ system ข้างล่างนะครับ system variable หาบรรทัดที่เขียนว่า path นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วดับเบิลคลิกขึ้นมานะพอดับเบิลคลิกขึ้นมามันจะเป็นตัวตารางนี้ครับ ให้เรากดที่ new นะครับ และให้เราพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ที่เราเก็บ Chrome Driver ไว้นะครับ เอาแค่ถึงโฟลเดอร์ไม่ต้องถึงชื่อไฟล์นะครับ เพราะนั้นมันจะเป็น c/chrome driver นะครับ ไม่ต้อง c/chrome driver แล้วก็ /chrome driver .exe นะครับ เอาแค่ถึงโฟลเดอร์พอ ทีนี้ให้เรากดโอเคนะครับ เพื่อปิดหน้าต่างแต่ละหน้าต่างไปนะครับ กดโอเคให้หมดเลยนะครับ กดโอเคให้หมดเลย ทีนี้วิธีการทำก็คือหน้าต่าง Command Line ที่เราเปิดไว้เนี่ย เราจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หมายถึงว่า เนื่องจากว่าเรามีการไปเพิ่ม environment variable เนี่ย แต่หน้าต่าง command line เนี่ยมันจะยังไม่รู้จักตัวใหม่ที่เราเพิ่งไปเพิ่มตะกี้นะครับ เราต้องทำการปิดแล้วเปิดมันใหม่นะครับ ก็คือปิดมันทิ้งนะครับ เปิด command line ใหม่โดยการกด start นะครับ แล้วพิมพ์ว่า cmd นะครับ นี้วิธีทดสอบง่ายๆว่าการเซต Chrome Driver ของเรามันใช้ได้ไหมนะครับ เราก็ลองพิมพ์แค่คำว่า Chrome Driver แค่นี้ครับ พิมพ์ลงไปตรงๆเลย มันขึ้นประมาณแบบ starting Chrome Driver อะไรเงี้ยครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ มันก็จะค้างๆอยู่อย่างนี้ มันจะเหมือนไม่กลับมาให้เราพิมพ์ ก็ให้กด Ctrl C นะครับ เพื่อออก โอเคทางนี้แปลว่า Chrome Driver เราใช้ได้แล้วนะครับ นี้ผมจะไปรันโค้ด robot เดิมนะครับ ก็คือตัว first robot robot นะครับ ที่มันเคยใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันบอกว่ามันหา Chrome Driver ไม่เจอ แต่ตอนนี้เราจัดการ Download Chrome Driver มาแล้ว แล้วก็จัดการ set path เพื่อบอก System ละว่า Chrome Driver ของเราอยู่ที่ไหนนะ ผมก็จะกลับไปที่โฟลเดอร์ desktop ของผมนะครับ ก็คือแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ ep01 ที่ผมมีไฟล์ first robot เก็บไว้นะครับ ใครเก็บไฟล์ robot ไว้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ทีนี้ผมก็ลองรันใหม่นะครับ ก็คือพิมพ์ว่า robot นะครับตามด้วยชื่อไฟล์ robot first robot robot ที่ผมเขียนขึ้นมา แล้วลองกด enter ดูนะครับ ทีนี้มันก็จะ fail อีกแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่า แต่ error มันเปลี่ยนเห็นไหมครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยมัน error มันบอกว่ามันหา Chrome Driver ไม่เจอ แต่ตอนนี้มันบอกว่ามันหา Chrome Binary ไม่เจอนะครับ ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้เรามี Web Driver แล้ว เรามีตัว Chrome Driver ที่เป็นตัวขับเคลื่อน และเป็นตัวที่ทำหน้าที่คุยกับตัว Chrome Browser ละ แต่ประเด็นก็คือในเครื่องนี้ของผมอะยังไม่มีแม้แต่ Chrome Browser เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการ Download ตัว Google Chrome มาลงก่อนนะครับ ซึ่งผมลืมไปเลย ตอนนี้เบราว์เซอร์ที่ผมใช้อยู่มีแต่ Microsoft Edge ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ไป Download Google Chrome นะครับ Download Google Chrome นะที่มี Chrome อยู่แล้วตรง step นี้ก็ไม่ต้องทำนะครับ Download Chrome ลงมา โอเคครับ ตอนนี้ผมลง Google Chrome เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไม่ได้แก้โค้ดอะไรนะครับ ก็คือโค้ดเดิมเลย Open Browser google.com browser Chrome นะครับ แต่ว่าอันนี้เราแค่ติดตั้ง Chrome เพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค เราลองรันดูนะครับ ผมได้ error นะครับ จะเห็นว่ามันมี error นะครับ มันจะบอกว่า this version of Chrome Driver only support Chrome version 88 นะครับ current browser เป็น Chrome version 77 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า Chrome Driver ที่เรา Download มานะครับ มันเป็นเวอร์ชัน88 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ Chrome ที่ผมลงไปเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน87 นะครับ ตอนนี้ผมมี 2 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือผมต้องไปเปลี่ยน Chrome Driver ของผมเป็นเวอร์ชัน87 นะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือไปอัปเกรดตัว Chrome Browser ของผมให้เป็น 88 ให้มันตรงกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองดูว่าอัปเดต Chrome ได้ไหมนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือผมจะอัปเดต Chrome ขึ้นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่เวอร์ชัน87 นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเวอร์ชันของ Chrome Driver มันถึงมีไปถึง 88 นะครับ แล้วเราก็ไป Download เวอร์ชัน88 มาใช้ ทีนี้แปลว่าทางเลือกที่เรามีก็คือเราจะต้องปรับตัว Chrome Driver นะครับ ให้ตัวเวอร์ชันมันตรงกับ Google Chrome ของเรานะ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะไปที่ Google นะครับ แล้วก็ Download Chrome Driver อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ผมจะ Download เป็นเวอร์ชันตัว 87 แทนนะครับ ก็คือเลื่อนมาที่ 87 นะครับ แล้วก็ Download ตัว Chrome Driver เหมือนเดิม ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือการแตกไฟล์ออกมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะแตกไฟล์ไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่มี underscore ว่าเป็น 80 นะครับ แล้วก็ผมจะ copy ไฟล์ chrome.exe นะครับ ไปไว้ที่เดิมที่ผมเคยวางเวอร์ชัน88 ไว้นะครับ วางทับไปเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็กลับไปรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันมีการเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการไปที่เว็บ Google นะครับ ตามที่เราต้องการแล้ว test case ก็ผ่านปกติ เพราะว่าสามารถเปิดเบราว์เซอร์ได้ นะครับ โอเค ทุกคนที่ทำมาถึงขนาดนี้ก็น่าจะสามารถ เปิด Chrome Browser ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ใครที่ลองแล้วมันไม่ได้ติดปัญหานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเวอร์ชันของ Chrome Driver ของคุณกับตัว เวอร์ชันของตัว Google Chrome เองมันตรงกันอยู่แล้วนะครับ อันนั้นก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ไม่ได้ต้องจำเป็นต้อง Download Chrome Driver ใหม่ตามผม